ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นลูกเจี๊ยบ ฝันเห็นลูกไก่ ฝันเห็นลูกเจี๊ยบ ฝันเห็นลูกไก่ แปลว่าอะไร ฝันเห็นลูกเจี๊ยบจำนวนมาก ลูกเจี๊ยบน่ารัก คุณจะมีอิสระในการดำเนินชีวิต คุณจะมีอิสระในการดำเนินชีวิต คุณจะมีความมั่นคงทางด้านการเงิน คุณมีความคิดอยากจะแต่งงาน อยากจะมีลูก มีความคิดเกี่ยวกับ อยากจะ อยากจะมีครอบครัว อยากจะมีลูก อยากจะแต่งงาน คุณจะได้เงินจากธุรกิจ ที่ทำ คุณจะได้เงินจากธุรกิจ แล้วก็เป็นงานที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ มีคน สนใจคุณ หากคุณยังโสดอยู่เนี่ย หากท่านยังโสดอยู่ มีดวงจะได้แฟน เป็นคน ต่างชาติ หากคุณยังโสดอยู่นะ มีดวงจะได้แฟนเป็นคนต่างชาติ คุณจะได้เงินจากธุรกิจที่กำลังทำอยู่ มีดวงได้แฟนน่ะ เป็นคนต่างชาติ มีดวงเกี่ยวกับเรื่องการงานทางด้านคอมพิวเตอร์ คุณจะได้เงิน จากธุรกิจที่ทำ คุณจะได้เงินจากธุรกิจที่เกี่ยวกับเทคโนโลยี คุณจะได้เงินจากธุรกิจที่เกี่ยวกับ คอมพิวเตอร์ ได้เงินจากงานที่มาจากออนไลน์ คุณจะหาเงินออนไลน์ได้เยอะ ได้เงินจากคอมพิวเตอร์ ได้เงินจากงานที่เกี่ยวกับขายของออนไลน์ ส่งออกนำเข้า ได้เงินจากธุรกิจที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ มีเกณฑ์ได้แฟนเป็นคนต่างชาติด้วย เลขนำโชค หกเก้า หก เก้า ขอให้ท่านโชคดี